ตัว Payroll ค่ะในตัวระบบในส่วนนี้เราก็จะมี ในเรื่องของการรับสมัครงานด้วยค่ะ มันก็จะอยู่ที่เมนู Recruitment ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นสิทธิ์สูงสุดเนี่ยเราก็จะสามารถเห็นพวก Configuration ต่างๆ พวกนี้ได้ค่ะ เวลาที่เราจะ config เพิ่มเนี่ยก็มาที่ Configuration ได้ อย่างเช่นว่าเราต้องการที่จะเปิดรับสมัครงานตำแหน่งไหนบ้างค่ะ หรือว่าเราต้องการที่จะเพิ่มตัวแท็กอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เข้ามากำหนดที่ตรง Configuration ค่ะ อย่างเช่นตรงนี้ที่กำหนดมาแล้วค่ะว่าในส่วนของการรับสมัครงานเนี่ยจะมีตำแหน่งไหนบ้าง อันนี้เราก็สามารถ create เพิ่มเติมได้ค่ะ เวลาที่มีคนสมัครงานเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถมา create ข้อมูลที่ฟอร์มต่างๆ พวกนี้ได้นะคะ อันนี้มันก็จะมีหน้าฟอร์มให้เราทำการ create ข้อมูล แต่ว่าถ้าเราอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย อันนี้ก็คลิกเข้าไปดูในแต่ละตำแหน่งก็ได้ค่ะ ตรงนี้มันก็จะบอกอยู่ว่าตำแหน่งไหนมีผู้สมัครเข้ามาแล้วเท่าไหร่ อยู่ใน process เท่าไหร่บ้าง แล้วก็สมัครเข้ามาใหม่เนี่ยทั้งหมดกี่ record มันก็จะโชว์อยู่ที่หน้า list แบบนี้เลย ค่ะ โอเค อันนี้จะ ขอยกตัวอย่างที่มีอยู่แล้วในระบบนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าฟอร์มให้เราใส่รายละเอียดของผู้สมัครค่ะ มันก็จะเป็นรายละเอียดอย่างเช่นว่าเขาสมัครเข้ามาตำแหน่งอะไร ผู้สมัครชื่ออะไร แล้วก็มีรายละเอียดอะไรบ้าง เช่นพวกอีเมล เบอร์โทรค่ะ พวกนี้เราก็สามารถติดแท็กได้ค่ะ พวกแท็กก็ create เพิ่มได้ค่ะ อย่างเช่นแท็กเราอาจจะใส่ว่าเป็นตำแหน่ง IT เป็นเซลล์ เป็น Manager หรือตำแหน่งอื่นๆนะคะ อันนี้ก็ติดแท็กเพิ่มได้ หรือเราอยากจะ create แท็ก อื่นๆเพิ่มขึ้นมาค่ะ อันนี้ก็ create ได้เลย เวลาเราพิมพ์เข้าไปค่ะ มันก็จะให้เรา create ข้อมูลขึ้นมา แต่ว่าถ้ามีอยู่แล้วเนี่ย อันนี้ก็ สามารถใส่เพิ่มตรงนี้ได้เลย อันนี้มันก็จะสะดวกเวลาที่เราจะฟิลเตอร์ค้นหาข้อมูลนะคะ อันนี้เราก็ฟิลเตอร์จากแท็กเพิ่มได้ ค่ะ แล้วก็ในแต่ละข้อมูลนะคะ ก็ทุกหน้าเนี่ยมันสามารถที่จะดูเป็นแบบ list view Kanban view หรือเป็นแบบ pivot อันนี้ก็สามารถดูได้ หรือเป็นแบบปฏิทินพวกนี้นะคะ ก็ดูได้ทั้งหมดเลย ค่ะ อย่างเช่นเราอาจจะดูแบบ Kanban view ค่ะ ตรงนี้เราก็จะเห็นพวกสถานะต่างๆนะคะว่า หรือพวกขั้นตอนการสมัครงานนะคะ ว่ามันจะต้องมีขั้นตอนอะไรบ้าง เช่นอาจจะต้องมีการสัมภาษณ์กี่ครั้ง อะไรพวกนี้ค่ะ พวกนี้ก็สามารถ create ได้ rename ได้ค่ะ แล้วก็เพิ่มขั้นตอนลบขั้นตอนอะไรพวกนี้คือสามารถทำได้ทั้งหมด หน้าจอมันก็จะคล้ายๆกับในเรื่องของตัว lead นะคะ นี้มันก็จะมีตัวฟอร์มให้เรา create แล้วก็สามารถอัปเดตสถานะจากการลากวางต่างๆพวกนี้ได้ ค่ะ สถานะก็จะอัปเดตไปด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้สามารถตั้ง meeting เพิ่มเติมได้ อย่างเช่นอาจจะมีการนัดสัมภาษณ์ อาจจะต้องมีการ meeting ด้วยกันเนี่ย พวกนี้ก็สามารถตั้งเพิ่มได้ทั้งหมดเลย
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ process ตรงนี้ค่ะก็จะไปจบตรงที่ในเรื่องของการ sign contract
นี่มัน ทางของน้ำดม
จริงๆ สมมติว่าเราจะรับเขาเข้าทำงานนะคะเราก็สามารถ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเที่ยว
sign contract ได้ หรือว่า เป็นการปฏิเสธนะคะ อันนี้ก็สามารถ เปลี่ยนสถานะได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเคสในเรื่องของการ sign contract เนี่ย ตรงนี้เราสามารถ create ข้อมูล employee หรือว่าพนักงานจากสถานะตรงนี้ได้เลยค่ะ มันก็จะมีปุ่ม create ข้อมูลพนักงาน ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้เราสามารถกดติ๊ก create ได้เลยค่ะ แล้วระบบก็จะพาไปที่หน้าฟอร์ม create ข้อมูลของพนักงาน ค่ะ แต่ว่าตรงไหนที่ มีการ create ไปแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะหายไป ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการกำหนดข้อมูลนะคะ สมมติว่ามันมีข้อมูลที่มีลักษณะคล้ายๆกันค่ะ อย่างเช่น ผู้สมัครคนนี้เคยสมัครตำแหน่งอื่นมาแล้วระบบก็อาจจะเช็คจากพวกชื่อค่ะว่าแบบชื่อคล้ายกัน มีอีเมลที่เหมือนกัน หรือตำแหน่งที่เหมือนกันไหม อันนี้เขาก็จะมีการไกด์ขึ้นมาให้ด้วยค่ะว่า คนนี้เขาเคยสมัครมาแล้ว อะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเห็น โอเคค่ะ สมมติว่าผ่าน process ของการ ทดสอบสอบสัมภาษณ์อะไรเสร็จแล้วค่ะ เราสามารถ create ข้อมูลจากตรงนี้ได้เลย มันก็จะลิงก์ไปที่เมนูของ employee ค่ะ ก็จะลิงก์มาให้ที่ตรงนี้ employee ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลของ employee หรือว่าพนักงานทั้งหมดในระบบ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากดูแค่บางแผนกบางตำแหน่งอะไรพวกนี้ก็คลิกดูจากพวกนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากดูทั้งหมดก็ดูจากตรงนี้ได้ จินตนา จินตนา ค่ะ ในตอนที่ create ข้อมูลของพนักงานมานะคะ ในส่วนของรายละเอียดก็จะ ต้องมากำหนดเพิ่มเติมด้วยค่ะว่าพนักงานคนนั้นชื่ออะไร ทำงานตำแหน่งไหน จริงๆ พวกนี้ระบบจะ default มาให้ค่ะ ในส่วนที่เราจะใส่รายละเอียดเพิ่มเติมก็จะอยู่ทางด้านล่าง ค่ะ ส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของพวกเรซูเม่ค่ะ ตรงนี้เราสามารถที่จะอัปเดตข้อมูลตามเรซูเม่ของเขาได้เลยจริงๆนะคะ ว่าของเขามีประสบการณ์ทำงานจาก ที่ไหนบ้าง หรือว่าเรียนจบอะไรยังไงมา ตรงนี้เราสามารถ add เพิ่มเติมได้ หรือว่าถ้าเขามี skill ส่วนไหนเพิ่มเติมค่ะ skill เรื่องภาษาหรือว่า skill อะไรเพิ่มเติมเนี่ย ตรงนี้ก็คือสามารถ add เพิ่มได้ทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะมีแบบ skill ขึ้นมาให้เลือก ค่ะ แล้วก็ใส่พวกเลเวลของ skill ไปได้เลย พอใส่เข้าไปแล้วก็กด save เนี่ย ระบบก็จะโชว์ขึ้นมาให้เห็นแบบนี้เลย นะคะ แล้วก็มันจะมีในเรื่องของพวก work information ค่ะ มันก็จะมีให้ระบุว่าสถานที่ทำงานที่ไหน เวลาเรื่องการทำงานอยู่ที่เท่าไหร่ ก็จะมี 40 ชั่วโมงต่อ week 35 ชั่วโมงต่อ week หรือ 38 ชั่วโมงต่อ week แต่พวกนี้ค่ะก็สามารถกำหนดเพิ่มได้อีกทีหนึ่ง แต่ว่าในระบบก็จะมีให้เลือกอยู่ 3 แบบ แล้วก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของพนักงานคนนี้ อันนี้ก็สามารถมาระบุที่ field ตรงนี้เพิ่มเติมได้ ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของ HR setting อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียด เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการ relate กับ user ด้วยค่ะ แบบอย่างเช่นว่า user ที่ล็อกอินเข้ามาจะผูกกับพนักงานคนไหนค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถมาเลือก user ได้เลย ค่ะ อย่างเช่น user M137 อาจจะเป็นของพนักงานที่ชื่อว่า จินตนาการดีเยี่ยม อันนี้เราก็มาเลือก user ในระบบได้เลย ค่ะ แล้วก็มันจะมีพวกรายละเอียด student loan fund พวกการ training ค่ะว่าพนักงานคนนี้จะต้องมีการ training อะไรบ้าง หรือว่าเคยมีการ training อะไรมาก่อนแล้วบ้างก็มา add เพิ่มตรงนี้ได้ อะไรต่างๆ พวกนี้ก็มา add เพิ่มใส่ในนี้ อันนี้ก็จะเป็นสิทธิ์ระดับ HR ที่เขาจะเห็นข้อมูล แต่ว่าถ้าเป็นพนักงานธรรมดาเนี่ย เขาจะไม่ได้เห็นเยอะขนาดนี้ ค่ะ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นรายละเอียดข้อมูลที่เกี่ยวกับพนักงานคนนี้ค่ะ เช่นว่าพนักงานคนนี้เคยมีการทำสัญญากับของเราเนี่ยไปแล้วเท่าไหร่ มีกี่ฉบับ ค่ะ มีพวก เขาเรียกว่า พวกสลิปเงินเดือน หรือพวกชั่วโมงการทำงานอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้แนบรูปภาพอะไรเพิ่มเติมได้ แล้วก็ในส่วนของตัว Payroll ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เพิ่ม ข้อมูลของพนักงานที่มันจะลิงก์มาจากตัวสมัครงานค่ะ แต่ว่าจริงๆเราสามารถมาเพิ่มจากหน้านี้ได้อีกทีนึงนะคะ แล้วก็อย่างที่แจ้งค่ะถ้าเกิดว่า user สิทธิ์สูงสุดเนี่ย ก็จะเห็นพวก configuration ที่เกี่ยวกับตัวเงินเดือนค่ะ อย่างเช่นพวกโครงสร้างเงินเดือนของเราเนี่ยมีโครงสร้างอะไรบ้าง แล้วก็มีลักษณะยังไง อย่างเช่น ในตัวระบบก็จะแบ่งเป็น เงินเดือนของพนักงานประจำหรือว่าของพาร์ทไทม์อะไรพวกนี้ค่ะ ลักษณะของโครงสร้างมันก็ อาจจะแตกต่างกัน อันนี้ก็จะเป็นที่มันมีอยู่ในระบบ โอเค ค่ะ ถัดมาค่ะ พอเราสร้างข้อมูลของพนักงานเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปมันก็จะเป็น process ของการสร้างตัวสัญญาในระบบค่ะ ก่อนที่จะทำตัวเงินเดือนนะคะ อันนี้เราก็จะต้องมีการทำสัญญาในระบบให้กับพนักงานด้วยค่ะ ว่าพนักงานคนนั้นเนี่ย เป็นพนักงานประจำหรือพาร์ทไทม์มีสัญญาแบบไหน อันนี้ ขอยกตัวอย่าง ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าฟอร์มที่จะให้ใส่รายละเอียดของตัวสัญญาค่ะ ซึ่งชื่อตรงนี้เราก็สามารถ ตั้งเพิ่มได้เลยค่ะ ว่าเราต้องการที่จะตั้งแบบไหน อย่างเช่นอาจจะเป็นสัญญาของนางสาวขายดี 1 ปีอะไรพวกนี้นะคะ ก็ใส่ได้ ค่ะ แล้วก็ช่วงทดลองงานช่วงเท่าไหร่ แล้วก็ช่วงที่ทำงานเนี่ยเป็นช่วงวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เลือก type ได้ค่ะ ว่าเขาเป็นพนักงานของเราหรืออาจจะเป็นแค่แบบ จ้างมาชั่วคราว อันนี้ก็เลือกได้ ก็ชั่วโมงการทำงาน อันนี้ก็จะเกี่ยวกับการนำไปคิดเงินเดือนด้วยค่ะ จ่ายเงินเดือนเป็นแบบไหน เป็นแบบทุกเดือนหรือแบบไหน อันนี้ก็เลือกได้ แล้วก็ทางฝั่งด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นการกำหนดโครงสร้างเงินเดือนค่ะ อย่างเช่นคนนี้เขาเป็นพนักงานประจำเนี่ย เราก็สามารถเลือกได้ว่าโครงสร้างเงินเดือนของพนักงานประจำเป็นอะไร ก็ติ๊กเลือกได้เลย อันนี้แบบมีสัญญาจ้างไหม จ้างแบบปีต่อปีหรืออะไรพวกนี้นะคะ ก็กำหนดได้เลยทั้งหมด แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ก็จะมี contract template ค่ะ อย่างเช่นว่าถ้าเรามีการทำสัญญาแล้วต้องการ ที่จะให้เขาเซ็นสัญญาด้วยเนี่ย ตรงนี้เราสามารถเลือก contract template ได้เลยค่ะ ซึ่งพอติ๊กขึ้นมาดูเนี่ย ก็จะเห็น template หลายตัวเลยค่ะ ก็จะมีทั้งที่เป็นแบบทดลองงานชั่วคราวแบบประจำ ถ้าเกิดว่าของลูกค้ามีตัว สัญญาการจ้างงานที่เป็นของลูกค้าเองอยู่แล้ว อันนี้ก็สามารถเอามาเซตเพิ่มได้เลยนะคะ แล้วก็เวลาที่ปริ้นออกมาจากระบบเนี่ย ระบบก็จะปั๊มข้อมูลที่อยู่หน้านี้ทั้งหมดมาให้เลยค่ะ อย่างเช่นว่าพนักงานชื่ออะไร ทำงานช่วงไหน แล้วก็มีเงินเดือนอยู่เรทที่เท่าไหร่ แล้วก็มีสวัสดิการอะไรเพิ่มให้ไหม ก็จะอยู่ตรงนี้
อ๋อโอเคค่ะ เราไป
ถ้าตัวอย่าง
เราไป
อันนี้น่าจะไม่ได้พูด เดี๋ยวลอง จำไม่เดี๋ยวขอลองเช็คแป๊บนึงนะคะ Contact ขายดี อันนี้ก็พกได้ ค่ะแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น detail ที่เกี่ยวกับ เงินเดือนของเขานะคะว่า เงินเดือนของเขาอยู่ rate ที่เท่าไหร่มีสวัสดิการอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นใส่รายละเอียดเพิ่มเติมของ Contact ได้แบบอย่างเช่นถ้าเราอยากโน้ตเพิ่มเติมอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของพวกหักหน้าที่จ่ายค่ะอย่างเช่นว่า ถ้าแบบพนักงานประจำมีหักหน้าที่จ่ายแบบไหนหรือทดลองงานมีหักหน้าที่จ่ายแบบไหนอันนี้ก็กำหนดเข้าไปได้ โอเคค่ะแล้วก็ส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของตัว training ด้วยค่ะอย่างเช่นว่าที่บริษัทอาจจะมีการแบบ training ในเรื่องของ การซ้อมหนีไฟทุกปีค่ะอย่างเช่นปีนี้อาจจะ training อยู่ที่ช่วงเดือนมีนาค่ะพวกนี้เราสามารถสร้างรายการ training เพิ่มเข้าไปได้แล้วก็กำหนดช่วงวันที่เพิ่มเข้าไปได้ ค่ะแล้วก็ตัว training ตรงนี้ค่ะก็สามารถไป add เพิ่มในข้อมูลของพนักงานได้ค่ะว่าพนักงานคนนี้เขาเคยมีการ training ในส่วนนี้มาแล้ว ค่ะก็มา add เพิ่มที่ training ตรงนี้ เพิ่มได้เลย โอเคค่ะพอเราสร้าง employee แล้วก็สร้าง contact เสร็จแล้วค่ะต่อไปมันก็จะเป็นในเรื่องของการทำเงินเดือน โอเคค่ะการทำเงินเดือนก็มาที่ตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วก็ create ข้อมูล ปุ๊บ หน้าฟอร์มมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรา create เนี่ยมันจะเป็นหน้าแบบนี้เลยค่ะก็คือให้เราใส่ name ก็อาจจะใส่เป็น จ่ายเงินเดือนของเดือนมิถุนายน 2568 แบบนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็กำหนดช่วงวันที่ค่ะว่าเดือน มิถุนาเนี่ย ช่วงวันทำงานเนี่ยช่วงวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่แล้วก็การจ่ายเงินเนี่ยคือจ่ายวันที่เท่าไหร่ก็กำหนดเข้าไปได้ แล้วก็ period ระบบก็จะอัปเดตให้อัตโนมัติเองค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ชื่อของพนักงานเข้าไปได้เลย ค่ะจริงๆถ้าเราใส่แค่ชื่อเนี่ยพวก contact อะไรต่างๆมันจะวิ่งมาให้ทั้งหมดเลย ค่ะก็จะเห็น ว่าของเขามี contact อะไรยังไงบ้างอันนี้คือจะวิ่งมาให้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวลองดูเป็นของคนนี้ ขาย ดี นะคะพอใส่ไปพวก contact ก็ดึงมาให้ structure อันนี้ก็ดึงมาให้แล้วก็ด้านล่าง อันนี้ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นพวกโครงสร้างเงินเดือนของ พนักงานประจำ ค่ะก็จะเป็นโครงสร้างประมาณนี้ ค่ะจากนั้นระบบก็จะเช็ค วันที่เขาทำงานจริงๆนะคะสมมติว่าเขาไม่ได้เข้ามาทำงานจริงๆเลยเนี่ยพวกวันมันก็จะเป็นศูนย์แต่ว่าถ้าเขาเข้ามาทำงานจริงทำงานครบ ตามวันที่กำหนดเนี่ยระบบก็จะปั๊มมาให้เลย
ตรงนี้มันก็จะมีตัว clock in clock out ให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันต้องเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะไม่รู้ว่ามันทำงานกี่วัน
ไม่เอาเหรอ
attendance
ค่ะ
เหมือนตอนเช้าทุกคนต้องตื่นมาแล้วก็มาเข้าหน้า attendance อย่างนี้ใช่ไหมคะหรือว่าแค่เข้ามาในหลังบ้านก็คือเหมือน
เนี่ยมือฉมัง มันสามคนเนี่ยมือ
log in แล้ว
อืม
อะไรคะวางเขาวางราคาไว้ 250
จริงๆตรงนี้ ล็อกอินเข้ามากดที่เม
แต่มีช้อนเดียว
เมนูตรง
แต่ว่าเรา
ก็คือต้อง
นี้แล้วก็
ไปเจอ
กดมาที่
เช็คอิน
เส้น
attendance ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็
หัวหลุดอะไรเงี้ย
อ่าคือถ้าไม่
เช็คอิน ออชแนล
เช็คอินตรงนี้ก็คือวันเนี้ยต่อให้ทำงานก็ดูว่าไม่ทำงานถูกไหมคะ
5 กิโลบาท
ใช่ค่ะจริงๆระบบก็คือ
หมึกดำ
อ๋อ
ปกติมันโลละ 20 พันยา
จะดึงมาจากตรงนี้ มันก็จะดึงมาเช็คให้
อ่าฮะอ่าฮะโอเค โอเค
ค่ะ
เอาเรื่อง
โอเคค่ะตรงนี้เราก็ add ชื่อของพนักงานเข้ามาได้ค่ะสมมติว่ามีสัก 10คนอันนี้ก็
ก็ไปกู้ ไปทำโมดี มากู้เก็บหมึกดอกเอา5 ตัน 5ตันโล200
add เพิ่มมาได้แต่ว่า ระบบก็คือจะดึงพวกโครงสร้างเงินเดือนอะไรมาให้แล้วก็จะคำนวณมาให้เองทั้งหมดนะคะว่า
อืมค่ะ
คนนี้จะต้องมีการจ่ายเงินเดือนอยู่ที่เท่าไหร่
อืม โอเค
โอเคค่ะจากนั้นก็กด compute เพื่อที่จะให้ระบบคำนวณให้อีกทีหนึ่งค่ะแล้วก็สามารถกด
ได้หัว
confirm ได้เลยสถานะก็จะเปลี่ยน ค่ะ โอเคอันนี้ระบบก็จะเช็คมาให้ค่ะว่าช่วงเดือน5เนี่ยเราต้องจ่ายเงินเดือนอยู่ที่เท่าไหร่ของพนักงานคนไหนบ้าง ค่ะพอเราทำส่วนนี้มาแล้วค่ะ เราสามารถมาดูรายละเอียดของพนักงานแต่ละคนได้อีกทีหนึ่งนะคะอยู่ที่หน้านี้ Employee Pay Slip ค่ะตัวระบบก็จะมีการเจนรายละเอียด การคิดเงินเดือนของพนักงานทุกคนมาให้ มันก็จะรวมอยู่ที่หน้านี้ จริงๆเราอาจจะกรุ๊ป เป็นของพนักงานแต่ละคนก็ได้ หรือกรุ๊ปตาม period ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็สามารถ ฟิลเตอร์เพิ่มได้ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราคลิกเข้าไปดูค่ะ ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนโครงสร้างเงินเดือนของพนักงานคนนั้น ค่ะว่าเขามีโครงสร้างอะไร แล้วก็มีการ สมมติว่าเขาเข้ามาทำงานนะคะ ทั้งหมด 21 วัน แล้วก็มีเงินสวัสดิการส่วนไหนเพิ่มบ้าง หรือว่ามีหักหน้าที่จ่ายตรงไหนเพิ่มบ้าง มันก็จะคำนวณมาให้ที่หน้านี้เลย ค่ะ หรือว่าจะดูจากตรงนี้ก็ได้ Compute อันนี้ก็จะคำนวณมาให้ ค่ะ <coughs> ค่ะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าจะปริ้นตัวสลิปเงินเดือนก็ ปริ้นจากตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะแบบ select ทั้งหมดแล้วก็ปริ้นตรงนี้ได้เลยค่ะ แบบอาจจะกรุ๊ปตามเดือนแล้วก็ select ทั้งหมดแล้วก็ปริ้นออกมา แบบนี้ก็ได้
อีสานมันเป็นเรื่อง
โอเค
ไปไหว้พญานาค
ค่ะ จริงๆส่วนนี้นะคะจะมี ฟีเจอร์ให้เรา export ไฟล์ออกมาแล้วก็เอาไปเข้าที่แบงค์ได้อีกทีหนึ่งนะคะ แบบอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราใช้ของ SCB อะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็จะมี template ให้ค่ะว่าถ้าแบบการจ่ายเงินเดือนจะต้องใช้ template ประมาณนี้ อันนี้เราก็สามารถ export ไฟล์ออกจากระบบ แล้วก็นำไปเข้าของ SCB ต่อได้เลย แล้วก็ทำการจ่ายเงินเดือนต่อได้เลย ติดสิทธิ์ โอเคน่าจะติดสิทธิ์ จินตนา ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีการจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานคนนั้นแล้วตรง Pay Slip ตรงนี้ค่ะ มันก็จะ อัปเดตขึ้นมาให้ จริงพนักงานเขาสามารถเข้ามาเช็ค Pay Slip ของตัวเองได้ ถ้าแบบมันเคยมีอยู่แล้ว ระบบก็จะ list มาให้เลยทั้งหมด ค่ะ ขอเช็คแป๊บหนึ่งนะคะ Payroll <coughs> ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวรายงานค่ะ ตัวรายงานก็จะมีตั้งแต่ภงด1 1กพวก Pay Slip ต่างๆ พวก OT อะไรพวกนี้ก็มาดูที่ Report ตรงนี้ได้ค่ะ ถ้าเราอยาก Export พวกภงดที่เป็นทั้ง เขาเรียกว่า ตัวแบบยื่นแล้วก็ตัวแบบฟอร์มพวกนั้นนะคะ อันนี้ก็มา Export ที่ตรงนี้ได้ มันก็จะมีส่วนที่จะให้เราฟิลเตอร์ข้อมูลเพิ่มด้วยค่ะ แบบเช่นเราอาจจะอยากดูของเดือนไหน หรืออยากดูแค่เฉพาะประเภทไหน ทั้งหมด หรืออยากดูทั้งหมดอันนี้ก็ดูได้ ถ้ามันมีข้อมูลระบบก็จะ Export ออกมาให้ค่ะ ค่ะ หรือจะเป็นแบบพวก Payslip Report อันนี้จะเป็นตัวรายงานแบบหน้าเว็บ ถ้าอยากได้แบบไฟล์ Excel อันนี้ก็ Export ได้ ค่ะ หรือว่าถ้าอยากได้ field อื่นเพิ่ม อันนี้ก็ Export ที่แบบ add field อื่นเพิ่มได้อีกเหมือนกัน